Stickman Empire ไหนดูซิมันจะเหมือนภาค2ยังไง สั่งสัก4ตัว แล้วก็ตามนี้เนาะโอเค วัดดีซอสแมน สีทองอำรามเลยชนะไอเนี้ยจะเป็น mage skill นั้นจะเป็น mage มี skeleton ไม่กี่ตัวแค่นั้นเอง แฮ่เจอกูแน่ พวกเรารู้มัน อีสองตัวรุมหนึ่งยังไงก็ชนะเว้ย อี อี กูโดนฆาตกรรมโหดเว้ยเฮ้ยกูไม่ยอมอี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 เนี่ยอีเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ทีนี้สวยเลยจบเกมไว ตี miner ได้สบายสบายฮะเอา เฮ้ยโอเค จัดกันเลย ตีป้อมไม่โดนซะด้วยนะสิ อีกอย่างนึงมัน raid ได้รัวๆนะเพราะว่ามันฟรี ป้อมแต่ อาชิดอนโอเคตอนนี้เราต้องระวังไอ้พวกอาชิดอนแล้วว่าแม่งเถื่อน สัก2ตัวโอเค แล้วก็ซอดวักตัวหนึ่ง ช่วงแรกอะแม่งเถื่อนเพราะว่ามัน ซิกไอ้มันจะมีซอดหวานเอ้ย บุกเลยได้ไหม กูขอตีไอ้นี่ก่อนกูหมั่นไส้มัน กูขอตี เป็นความที่ผิดนะอย่างมหันต์เลย ไอ้นี่มันจองล้างจองเวรจองผ่านนะไอ้พวกเนี้ย เนี่ยมันมานี่เลยมันมีปัญหากับผมปะเนี่ยอย่าไปต่อโต้เขาลูกอย่าไปต่อโต้เขาลูก ค่อยตีจากด้านหลังมัน เฮ้ยเฮ้ยมึงตี miner กูเหรอ มากูช่วยตีเพื่อนมึงอะ ตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่งตึ๊บ ปัญหาคือมันยังไม่มี castle อาชิดอนเนาะ มานี่ไปไหนบักบรอบมานี่อ้าวมานี่ มานี่นี่แน่ตีไม่โดนนี่แน่ตายซะนี่ไม่โดนอีกมานี่ มานี่บักบรอบมานี่ ไปไหนไปไหนจะไอ้บุญลำมานี่ เว้ยเฮ้ย มันมีตัวแทงมันแก่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยตายแล้วโดนไฟคอกตาย ใช้ rocket นะมึงใช้ rocket กูยังตีไม่กี่ทีเลยไม่ตายเลยเถื่อนจัง เฮ้ยเลือดมันเหลือตีดเดียวเนี่ยเหลือตีดเดียวเนี่ย มานี่สิใจปักปรอบ ปักปรอบมานี่ปักปรอบปักปรอบ ปักบอบปักบอบมานี่มานี่เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ช่วยกูด้วยเพื่อนโอเคมันไม่มา Swordsman 6ตัว เราควรสร้างสเปียร์ตันเลยแหละโอเคสปาร์ตันในตำนานกูมาแล้วทีนี้พอมัน5ตัวไม่มีใครสามารถหยุดพวกกูได้ ขอพรอยู่ตัวเดียวมึงดูฝั่งโน้น เฮ้ยเดี๋ยว ทัพกูยังไม่พร้อมเว้ย ทัพกูยังไม่พร้อม ชีวอ ชีวอ ชีวอโอเคมันยัง ไม่หยุดเก่าเว้ยมันยังไม่หยุดเก่ามันยังไม่หยุดเก่า จัดการเลยแม่งไม่หยุดเก่ากัน กูหมั่นไส้นะธนูมากตามมันไปเลย <laughs> อุ้ยจัดการไปเลยสเปียร์ตันเฮ้ยมึงยิงขู่มึงยิงขู่ โอ้ตามไปยันบ้านมันเลยเว้ยเฮ้ย ไม่สเปียร์ตัน ตีแล้ว สะใจกูหน่อยทับมันหายไปแล้วสัก 50% ก็ว่าได้ พวกกูจะไม่ทน เดี๋ยวรอให้กูสปาร์ตัน5ตัวก็จะมึงเฮ้ยกูยังไม่ได้โอ้ปากขาขวมึงเอ้ย ใช้ล็อกเก็ตวะ โดนไฟคอกตาย มานี่ไอ้ปักปรอบ มึงอยากสู้กับกูจะไม่สู้เลยมานี่สิมานี่ทัพมึงเหลือ4คนโอ้ my god ไอเชี่ยมันคนขอพรเยอะชิบหายกูว่าอยู่ทำไมเยอะ จัดการเลยจัดการให้มันจบโอเคสังหารคน จัดการมันเลยลูกจัดการไอ้ชะดอนก่อนไอ้ชิดแม่ จัดการมันก่อนสิลูกจัดการมันจัดการ แทงเอา แทงเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวลูกจัดการไอ้นี่ก่อนจัดการไอ้นี่ก่อน สเปียร์ตันกูโดนไฟกอกตากูไม่ให้มึงยิงฟรีหรอกเว้ย จู้กัวมึงจู้กัว ใครอยากจู้กับสเปียร์ต้า ไอ้เนี่ย แทงแทงแทงชีวอชีวอ อย่ามาแย้งกู มาสิมาสิขี้กลัวเหรอ เอาเฮ้ย เอ้ยมันตีไม่โดนเว้ยทำไมดีนะมันไม่โดน ถาม14 damage ไม่ต้องหิว จบเกมเลยป้อมแตกด่านนี้จะเป็นด่านนินจานะครับผม ซึ่ง อย่างแรกเลย Castle Archidon กับ Miner เราต้องการคนขอพรหนึ่งคนจากนั้นก็จะไปบุกเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันยึดป้อมกลางเรา เราต้องการ Miner ขดซอง4ตัวแล้วก็ไอ้นี่ mana 1ตัวนะ ตอนแรกเราจะเก็บไปเพราะว่า Spearton ก่อน ขอถามหน่อยนักธนูมันยิงยังไงวะ มันยิงต่อเมื่อคนมาไอ้เชี่ยนี่แม่งฉลาดว่ะ พวกเราเกิดมาเพื่อตาย แต่ไม่ได้ตายต่อมาเพื่อมันนะ สปาร์ด้าได้กล่าวไว้กูไม่ได้กล่าว โอเค มันมีแต่พวกซัดหวาดเพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยมันอะไรวะนั่นอ่ะ มันบั๊กเหรอวะ ตะกี้มันบั๊กเหรอวะ มันบั๊กหรือเปล่าอ่ะ มึงทำอะไรอาชิดอน กูเห็นมึงนะ กูเห็นนะมึงทำอะไร เฮ้ย ซอสป่าโดนรุม ไม่เป็นไรเราช่วยแล้ว แขนขาดเลยมึง โอ้ สเปียร์ตันโดนลุมและเริ่มไม่ได้การแล้ว แต่เราสามารถจบไวได้โดยไม่ต้องเจอนินจานะฮะ โอ้ ซอสหวาดมา อย่าให้ได้เจอนินจา ถ้าเจอนินจานี่คือ เอ้ย มึงทำอะไรอาชิดอน กูเห็นมึงนะ อาชิดอนแม่งบักแปลกว่ะ แม่งบักพิสดาร บักพิสดารสุดเท่าที่ผมเจอ โอ้ ซอสหวาด ป้อมแตก